โอเคนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel CAD i Draw นะครับ แล้วก็เพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล ที ดี CAD นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox ตัวเก้าอี้ที่มันเป็นสไตล์ gaming นะครับ เป็นสไตล์ gaming เอามาแทนตัวออฟฟิศข้างหลังผมนะ กราบสวัสดีครับ ผมแอดมินอุ้ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา unbox นะครับอันนี้ผมกรีดกล่องมาแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็น เก้าอี้นะครับ ดูกับหัวไปเลยแล้วกันนะครับ เก้าอี้สไตล์ที่เป็นแบบ gaming นะอ่าเป็นยี่ห้อ ONEX รุ่น จี สาม นะครับ สีดำนะครับ สีดำนะครับ ONEX แบรนด์ออแบรนด์จากออสเตรเลียนะครับก็มาดูเปิดกล่องมาปุ๊บจะมีขาประดาวอย่างนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะอันที่สองจะมีคู่มือนะครับง่ายๆมีหน้าหน้าหลังสองแผ่นนะครับนี่อาจจะมีกระดาษลังรองปุ๊บอย่างนี้นะครับออกไปอ่าเปิดมาก็จะมีเบาะหลังเห็นไหมเขาจะวางเป็น layer อย่างนี้เห็นไหมมีเบาะหลังนะครับเบาะหลังสำคัญก็จะมีตัวหมอนรอง อ่าหมอนรองคอก็จะมีสองแบบมีแบบนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็แบบเป็นอย่างนี้หนึ่งอันนะครับแล้วแต่ท่านใดชอบแบบไหนก็ลองใส่ดูนะครับแต่ใส่ได้ทีละอันนะฮะใส่ได้ทีละอันก็จะมีชุดอุปกรณ์ที่มันเป็นสกรูเป็นโบนนะครับแล้วก็เป็นแหวนนะครับอ่า มีตัวไขควงมาด้วยนะครับตัวฝาครอบข้างนะครับฝาครอบข้างที่เป็นครอบแขน นะครับลักษณะนี้ซ้ายขวาจะไม่เหมือนกันนะ นี่แล้วก็ตัวล้อนะครับล้อ นี่ก็จะมีล้อห้าอันนะครับล้อนะครับเอาไว้ติดข้างล่าง นะครับอ่ามีตัวโช้คนะครับนี่ที่จะเอาไว้ใส่นะครับด้านล่างตัวนี้จะเป็น ชุดปรับระดับสูงต่ำนะครับแล้วก็ล็อกนะครับ ชุดปรับระดับความสูงต่ำแล้วก็ล็อกนะครับนี่ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วสุดท้ายโอ้ หนักสุดนะฮะ ก็จะเป็นตัวเบาะรองนั่ง ดูนะฮะโอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับกล่อง อ๋อ นี่นะครับปึ๊บ เอาไป นี่เป็นไงล่ะเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตาม step ตามคู่มือขั้นตอนนี้ก่อนนะครับหนึ่งก็คือเอาหมอนใส่นะครับช่วงหมอนใส่เพราะฉะนั้นกับเบาะหลังนะครับนี่เอาหมอนใส่นะ จับภาพ จริงๆแล้วมันไม่ได้แบบเบาเหมือนกันที่ผมจับอยู่นะฮะเพียงว่าผมเป็นคนแรงเยอะนี่ วางไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเบาะลวดลายจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีความแน่นอยู่นะครับมีความแน่นอยู่นะครับนี่ด้านข้างก็จะเป็นลายเหมือน Kevlar แต่ไม่ใช่ Kevlar ของจริงอะนะฮะ อันดับแรกเขาบอกว่าให้เอาหมอน รองหลังส่วนล่างดึงออกมา พับ อ่า ปึ๊บดูทิศทางดีๆนะ โอเคเขาจะเป็นเหมือนกับตัวล็อก จริงๆแล้วก็จัดพอประมาณนึงให้สวยประมาณนึงนะครับจะได้ ไม่ต้องแบบมาทำทีหลังตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับปึ๊บนี่ นะแน่นโอเค ดูที่ทางป้าบ ป้าบ นะครับ ยกปึ๊บล็อกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บได้อย่างนี้เปียะ เฟี้ยว เห็นไหมฮะ ส่วนเบาะนะครับด้านซ้ายจะเป็นตัว idle หรือฟรีนะครับด้านขวาจะเป็นตัวสามารถล็อกสไลด์ได้นะครับมาดูวิธีการประกอบตามขั้นตอนที่สามนะครับโอเคหมุนเฮ้ยอ้ออึบโอเค พึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่ นี่เป็นตัวประกบข้างนะครับ ตัวประกบข้าง จริงแล้วเขามีขนาดเท่ากันหมดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่บล็อกแน่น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 ไปเลย นะครับเสร็จแล้วโอเค ต่อไปฝั่งนี้มันจะต้องเป็นแบบ ครึ่งเสี้ยว ครึ่งเสี้ยวครึ่งเสี้ยวค่อยอยู่ใช้ อ๋ออยู่นี่ นี่คือผลของการจัดของไม่เป็นระเบียบนะครับ ล็อกตัวนี้เข้ากับ เฟรมตัวนี้นี่ด้านนี้สิล็อกตัวนี้เข้ากับเฟรมตัวนี้มีน็อตตัวสั้นหนึ่งตัวแล้วก็ ล็อกตัวยาวสองตัว เฟรมตัวนี้เข้ากับตัวเบาะนะครับอ่าโอเคแต่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้ตัวนี้ร้อยเข้ามาก่อนนะครับ layer เขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับก็คือ เอาแหวนสปริงใส่ก่อน แล้วก็แหวนนี่แปะใส่อย่างนี้ มาดูฮะนี่ จะเป็นอย่างนี้นะแหวนสปริงสปริง washer นะครับ socket head bolt นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นเอ่อ washer ธรรมดานะครับกันคลายนั่นเองแหวนสปริงนะ ปึ๊บเสียบเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการประกอบตัวนี้ทีหลัง นะครับ อึบ อ้าว อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย เอาให้ตรงรู นะครับเอาให้ตรงรู เราจะต้องใช้ ตัวนี้นะครับ บล็อกหกเหลี่ยมนะครับซึ่งเขาแถมมาให้ในกล่องนั่นแหละนะครับ อืม มา ปึ๊บขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ผมจะเอานี้ร้อยใส่ไปก่อน หันเข้าไปให้ลึกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาว เกลียวนะครับ ถึงขนาดมือสั่นเลยนะฮะ เน้นย้ำว่ายังไม่ต้องแน่นมาก นะครับ
Okay.
อ่าโอเคแค่นี้ก่อน นะครับ โอเค ตอนนี้คือเดี๋ยวผมเช็คแนวหลัง เสร็จแล้ว ผมจะมาหมุนตัวนี้ให้แน่น นะฮะ หมุนตัวนี้ให้แน่น ปึ๊บ พยายามหมุนให้สองฝั่งเนี่ยลงไป แบบ เป็นระยะที่แบบ สมดุลกันนะครับไม่ใช่ข้างบนข้างบน ตื้นข้างล่างลึกอย่างนี้ไม่เอานะครับพยายามดู แต่ก็ไม่ใช่แบบโหหมุนแน่นซะแบบพี่จ๋า เพราะว่าตัวนี้เขามีแหวนสปริงล็อกกันคาอยู่แล้วนะครับกันคาอยู่แล้ว โอเค นี่นะครับเสียงแก๊กไม่ต้องตกใจนะครับเสียงแหวนสปริง นะครับโอเคคราวนี้ผมจะหมุนข้างบนให้ ให้กระชับนิดนึง แล้วก็มาตามข้างล่าง ประมาณนี้ ประกอบเสร็จวิธีการทดสอบ โยกดูถ้ารู้สึกว่าโอเคมันกระชับแน่นนะครับแล้วก็ดู องค์ประกอบต่างๆ balance นะครับวางลงไป นี่วางลงไปแล้วทุกอย่างมัน balance ปึ๊บ แสดงว่าโอเคแล้ว นะครับโอเคแล้ว โอ้ยโดนรูแล้วครับท่านผู้ชมโดนแล้ว โอเค คือเขาก็มั่นใจว่ามันจะตรงประกอบลงล็อกๆมันก็จะตรงปกปกปกแต่ ผมมองว่า ยังไงมันก็ ไม่ได้แบบนั่งขนาดนั้นเพราะว่างานไม่ใช่งานละเอียดนะนะ เป็นงานที่แบบประกอบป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 บอย่างนี้โอเคได้แล้วนี่ แน่นเปี้ยแน่นเปี้ย เดี๋ยวเรามา test เดี๋ยวผมจะลองนั่งแบบนี้ดูก่อน นะครับอึ๊บ โอเค จับโยกอ่านี่เฮ้ยท่านผู้ชม สุดยอดอ่ะ นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหม เป็นไงล่ะสุดยอดของการรีวิว <laughs> ยังไม่ต้องประกอบครบ นี่เห็นไหมจะเป็นเบาะหลังผมชอบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือปรับเลื่อนได้ ก็ หลับเลย โอเคมาดู โอ้ด้านล่างก็งานดีนะครับเขาก็จะมีตัวสกรูโอ้โห มีตัวสกรูเห็นไหมฮะ หนึ่งสองสามสี่จุดนะครับ ตัวนี้จะต้องมาอยู่ด้านเดียวกัน นี่มันเป็นอย่างนี้นั่นเอง นะน็อตหมุนเข้าไปเลย ไม่ต้องแน่นนะครับใช้มือเปล่าหมุนเข้าไปก่อน แต่ต้องให้มันลงเกลียวไปนิดนึง อึ๊บ แน่น ต่อไปเป็นส่วนประกอบพวกนี้นะครับฐานนะครับ โอเคนี่เลย อย่างนี้ ส่วนประกอบเขาจะเป็นเหมือนกับมีแหวนล็อก ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เป็นสลักเป็นพินเข้าไป วิธีการประกอบนะครับ ดู ใส่ไปก่อนแล้วก็กด ปึ๊บจบอยู่ นะครับ นี่ไม่ได้ดูคู่มือแต่ผมว่าน่าจะประกอบอย่างนี้แหละ เพราะว่าหลักการอย่างนี้ชัดเจนนะครับ บางท่านถามว่ามันไม่หลุดเหรอไม่หลุดฮะแน่น
Okay.
มันมีตัวล็อกของมันอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม ต่อไป
คือการประกอบลักษณะเนี้ยคือถ้าแกนในการกดเวลาเรากดไม่ตรงเนี่ยก็มันจะเข้ายากนิดนึง ต้องใช้แรงเพิ่มเติม นะครับ ต้องตั้งแกนให้ตรง โอเคเรียบร้อย
อ้าวงงก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคหลังจากนั้น ด้านล่างนะครับอันนี้ประกอบง่ายง่าย นะครับ ใส่ วางปึ๊บ เขาน่าจะใช้หลักการของน้ำหนักนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่สำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้นั่งลงก้มเข่าปึ๊บแล้วก็ ก้ม หลังนิดนึงแล้วก็ประคองโอ้โหหนักอยู่ดี <laughs> เป็นไงล่ะ ประกอบคนเดียว เก่งเลยทีเดียว เอาใส่ให้ตรงรูนะจ้าที่รัก ปึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้เลย นะครับ โอ้ย นี่อ่าดูนะฮะนี่ถามว่ามันล็อกกันยังไงนะครับ นี่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับ อ่าร่องเหล็กเป็นรูเหล็กนะครับแล้วก็ใช้น้ำหนักเราเนี่ยกดลงไปเรื่อยๆมันจะแน่นอัตโนมัติเลย นะข้างล่างเป็นระบบโชค นะครับนี่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ปึ๊บ แน่เป็นยังไงครับก็ มาดูนะครับนี่เห็นไหม บอร์ดนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับที่วางแขน ปรับกดตัวนี้ขึ้นลงนะครับถ้าคิดว่าไม่ถนัด ตรงนี้ กดขึ้นลงนะครับกดขึ้นลง ตรงนี้จะเป็นปรับนะครับ กดขึ้นเป็นการ คือเหมือนกับว่าให้อากาศมันปล่อยแล้วก็ลดระดับลงมาถ้าเกิดมีน้ำหนักถ่วงอยู่ข้างบนนะครับแต่ถ้าเกิดเรายกขึ้นนิดนึงปุ๊บนี่แล้วก็ปล่อยมันจะเป็นการดันขึ้นนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวเอนนะครับนี่ เอนกดขึ้นปุ๊บแล้วก็เอนนะครับ เอนให้อยู่ใน ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับเรานะครับในตำแหน่งที่เหมาะสมกับเรา นะครับนี่ อย่างนี้ คือเขาจะบังคับ บังคับให้หลังเราเนี่ยไม่ไม่ไม่งอเห็นไหมเขาจะมีตัวรองเห็นไหมเขาจะมีตัวรองกลับมาที่ปรับระดับนิดนึงถ้าฟรีก็คือดึงมานะครับฟรีก็คือ ล็อกนี่ให้มันเอียงถ้าเกิดล็อกเข้าไปจะไม่ฟรีนะครับจะล็อกเนี่ยล็อกตำแหน่ง นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการ ใช้งานนะครับใช้งานการประกอบแล้วก็ สามารถเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาวิธีการของแอดมินไปใช้ได้นะครับแล้วก็ลองไปนั่งดูเวลาไปซื้อนะครับสำคัญเพราะว่าเก้าอี้เราต้องอยู่กับเขาตลอดนะครับต้องนั่งใช้อะไรตลอดนะครับนี่เห็นไหมฮะ ถ้ามันไม่เหมาะสมกับสรีระของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างสร้างผลกระทบให้กับเรานะครับเงินนิดเดียวนะครับผมว่า ถ้าร่างกายเราเสียเนี่ยผมแนะนำว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Subscribe นะครับทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel CAD i Draw นะครับแล้วก็ Facebook Page สอนอบรมเขียนแบบเครื่องกล ทรี ดี แคด ก็จะมีเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับงานออกแบบเขียนแบบเครื่องกลการใช้ซอฟต์แวร์การใช้อุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับงาน สายเขียนแบบออกแบบนะครับงานสามมิติ ทรี ดี อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นงานดีไซน์นะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินอุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนอู้ยังเหนื่อยเลยนะครับสวัสดีครับ